สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ Channel เวิ้งว้างเดอะซีรี่ในโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับผมคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาสอนการเปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะครับ โดยในการเปลี่ยนตัวอักษรเนี่ยจะใช้เพียง layer ของ Text Plus อันเดียวนะครับ จะได้เปลี่ยนครั้งเดียวให้จบไปเลยโดยที่เราไม่ต้องจัดเรียงหลายๆ layer เนาะก็หลังจากทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ สามารถนำมาใช้กับพวกเอฟเฟกที่เราเตรียมไว้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือมันเป็น Text Plus ตัวที่ผมเคยสอนไปคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่ว่าทำเป็นตัวหนังสือเรืองแสงอะไรแบบนี้ก็เอามาเปลี่ยนแค่ขนาดตัวอักษรกับฟอนต์แล้วก็สีครับแล้วก็เอฟเฟกก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ random สีของตัวอักษรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็นตัว Text Plus เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราลาก Text Plus ลงมาใน Timeline แล้วเนี่ย ก็ให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปใน Textbox นะครับ แล้วก็เลือกสีเลือกฟอนต์อะไรเงี้ยไปได้เลยเนาะ ตั้งค่าที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เราไปคลิกขวาใน Textbox นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Director Level Styling ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยเนาะ นี้พอกดแล้วเนี่ยให้เราไปที่ Fusion นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ พอกดมาแล้วก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ให้คลิกตรง Template ไว้ แล้วก็มาที่ Modify นะครับ ทีนี้เราก็จะเราก็จะเจอ Textbox เนาะ ทีนี้เราก็เอาลูกศรเนี่ยคุมตัวที่เราต้องการเปลี่ยนขนาดหรือเปลี่ยนฟอนต์หรือเปลี่ยนสีได้เลยครับ ผมก็จะคุมคำว่า title ไว้ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วกัน แล้วก็เพิ่มไซส์มันเปลี่ยนตัว e เนี่ยเป็นไซส์เล็กลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เป็นตัวนี้ ก็เปลี่ยนสีได้นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเลย ตามที่เราต้องการนะ ก็ประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยนขนาดฟอนต์นะครับ โดยที่เราพอกลับมาหน้า Edit เนี่ยมันก็จะใช้ได้เหมือนเดิม ทีนี้เราก็ใส่พวก Effect Transition อะไรอย่างเงี้ยให้มันก็จบงานแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้เอาเป็นนี่แล้วกัน นี่ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับ ผมมาอ่านแล้วก็มาตอบทุกคอมเมนต์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ